ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อน่าสนใจมากๆค่ะ มาจากบทความพลังงานไม่สมดุลกับสุขภาพ ของคุณหมอภัทรพุทธายะ เรียบเรียงโดย แอดทัช ค่ะ ดูเหมือนว่าเอ่อประเด็นนี้จะท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับเรื่องพลังงานกับสุขภาพไปพอสมควรเลยนะคะ โดยเฉพาะในมุมมอง แอล ซี เอช เอฟ หรือ Low Carb High Fat ค่ะ
ใช่เลยครับ หัวข้อนี้สำคัญมาก เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองทำความเข้าใจกันดูครับว่า นิยามของคำว่าพลังงานในโลก แอล ซี เอช เอฟ เนี่ย มันต่างจากแค่การนับแคลอรี่ยังไง และทำไมความสมดุลหรือไม่สมดุลของพลังงาน ในความหมายแบบนี้ถึงได้ส่งผลกับสุขภาพเรามากขนาดนั้นนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะปกติเราก็จะเอ่อถูกสอนให้โฟกัสแต่แคลอรี่แคลอรี่เป็นหลักเลย งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ บทความนี้บอกว่า แอล ซี เอช เอฟ มองพลังงานไม่ใช่แค่เรื่องแคลอรี่อย่างเดียว อันนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
ถูกต้องครับ คือในมุมมอง แอล ซี เอช เอฟ นะครับคำว่าพลังงานเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ตัวเลขแคลอรี่เพียวๆ แต่มันเป็นเหมือนองค์รวมของแคลอรี่บวกกับความหนาแน่นของสารอาหาร หรือที่เรียกว่า nutrient dense นะครับ
Nutrient dense อ๋อ
ครับ แม้ว่าสุดท้ายเราอาจจะคำนวณพลังงานรวมออกมาเป็นหน่วยแคลอรี่ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่มันมีความหมายเชิงคุณภาพซ้อนอยู่ด้วย ว่าพลังงานนั้นมาจากแหล่งที่ดี มีสารอาหารสูงหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเวลาเราดูพลังงานจากแคลอรี่เนี่ย บทความก็เลยเน้นว่าให้มองที่คุณภาพก่อนเลย ว่ามาจากอาหารจริง ๆ หรืออาหารแปรรูป มากกว่าจะดูแค่ว่า เออตัวเลขมันมากหรือน้อย
ใช่ครับ ใช่ คุณภาพของแคลอรี่สำคัญ แล้วพอมาดูในส่วนของ nutrient dense หรือความหนาแน่นสารอาหาร ทีนี้ก็ต้องพิจารณาทั้งปริมาณและคุณภาพเลยนะครับ ว่าเราได้รับสารอาหารที่จำเป็นเนี่ย มันครบถ้วนไหมแล้วก็ดีพอหรือเปล่า ไม่ใช่แค่ว่ามีแคลอรี่เท่าไหร่เท่านั้น
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้พอพูดถึงภาวะพลังงานไม่สมดุล หรือ energy imbalance ที่บทความเขาเน้นมาก ๆ เลย มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ ในมุมมองนี้
ครับ บทความอธิบายว่าภาวะนี้มันเกิดจากการที่เรากินอาหารหลักๆ ของเราคือคาร์โบไฮเดรตโปรตีน แล้วก็ไขมันที่เราอาจจะเรียกย่อๆว่า ซี เอฟ พี นะครับ กินในสัดส่วนหรือปริมาณที่มันผิดคือไม่ถูกต้องหรือว่าไม่เหมาะสมกับความต้องการจริง ๆ ของร่างกายของคนคนนั้นนะครับ ไม่ว่าจะกินมากไปกินน้อยไปหรือกินชนิดที่ไม่ถูกกับเรา
แล้วผลที่ตามมาล่ะคะ ถ้าเรากิน ซี เอฟ พี ไม่สมดุลแบบนั้น
ก็ ส่วนที่มันเกินความต้องการไม่ว่าจะเป็นคาร์บโปรตีนหรือแม้แต่ไขมันส่วนเกินนะครับ ร่างกายเราโดยเฉพาะที่ตับเนี่ยก็จะเปลี่ยนมันไปเก็บสะสม เก็บในรูปของไขมันที่เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์หรือ ที จี ครับ
อ๋อ ไตรกลีเซอไรด์
ใช่ครับ ผ่านกระบวนการที่ชื่อว่า de novo lipogenesis หรือที่เราเรียกย่อๆว่า ดี เอ็น แอล
ดี เอ็น แอล
ครับ ซึ่งมันก็คือกระบวนการที่ร่างกายเราสร้างไขมันขึ้นมาใหม่ จากสารอาหารส่วนเกินที่ไม่ใช่ไขมันนั่นเอง
ความเชื่อเดิมๆที่หลายคนอาจจะยังมีอยู่นะคะ ที่ว่าเอ่อกินไขมันเยอะๆแล้วอ้วน หรือว่ามีแต่คาร์โบไฮเดรตกับอินซูลินเท่านั้นที่ทำให้ร่างกายสร้างไขมันใหม่หรือ ดี เอ็น แอล ได้ แสดงว่าบทความนี้กำลังบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นเหรอคะ
ตรงประเด็นเลยครับ ข้อมูลนี้ชี้ว่าความเชื่อเหล่านั้นอาจจะไม่ครอบคลุมทั้งหมด หรืออาจจะไม่ใช่สาเหตุหลักเสมอไปครับ สาเหตุจริง ๆ ของการสะสมไขมันหรือความอ้วน ในมุมมองนี้ก็คือ energy imbalance โดยรวมที่มันมาจากการกิน ซี พี เอฟ ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเราเอง ไม่ใช่แค่เพราะว่ากินไขมันเยอะ หรือกินคาร์บเยอะอย่างเดียว มันมันซับซ้อนกว่านั้นครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วพอเราเข้าใจหลักการแบบนี้แล้ว ในบทความเขาได้พูดถึงการนำไปปรับใช้จริง ๆ บ้างไหมคะ อย่างเช่นในทางคลินิกหรือการดูแลสุขภาพนะคะ
มีครับ มีการยกตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนเลย อย่างเช่น กลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูง หรือว่ากรดยูริกสูงๆเนี่ยนะครับ บทความเขาเสนอว่ารากของปัญหาจริง ๆ อาจจะมาจากความไม่สมดุลของพลังงานในส่วนที่เป็นแคลอรี่เป็นหลักเลย มากกว่าจะเป็นเรื่องชนิดของสารอาหารโดยตรง
อ๋อ หมายความว่าสำหรับคนกลุ่มนี้ การแก้ปัญหาเบื้องต้น อาจจะต้องเน้นไปที่การจัดการเรื่องปริมาณแคลอรี่ให้มันพอดีพอดีก่อน อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะต้องดูเรื่องแคลอรี่รวมก่อนเป็นอันดับแรก แต่แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเป็นกลุ่มอาการอื่นๆ เช่น โรคอ้วน เบาหวาน หรือแม้แต่โรคไตเรื้อรังที่เรียกว่า ซี เค ดี เนี่ยครับ บทความมองว่ารากเหง้าของปัญหากลุ่มนี้ อาจจะมาจากความไม่สมดุลของพลังงานในส่วนที่เป็นสารอาหาร หรือ nutrient imbalance มากกว่าเรื่องแคลอรี่อย่างเดียว
อ๋อ แสดงว่าแนวทางการดูแลก็จะต่างกันไปเลยสิคะ
ถูกต้องครับสำหรับกลุ่มหลังเนี่ยการจัดการก็ต้องเน้นไปที่คุณภาพและปริมาณของสารอาหาร ให้มันเพียงพอและเหมาะสมกับโรคหรือภาวะนั้นๆ แน่นอนว่าต้องทำควบคู่ไปกับการจัดการแคลอรี่ด้วยนะครับ แต่บทความก็ยังชี้อีกว่า ในระยะยาวแล้วเนี่ยบทบาทของคุณภาพสารอาหาร มักจะสำคัญกว่าเรื่องแคลอรี่เพียวๆ โดยเฉพาะสำหรับการจัดการโรคเรื้อรังพวกนี้ครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่เอ่อสะดุดตาเหมือนกันค่ะในบทความ คือการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับบทบาทของคุณหมอกับความรู้ด้านโภชนาการนะคะ
อ๋อครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ มีการอ้างอิงคำพูดของดรอาซีมอฮอตรา ซึ่งเป็นแพทย์โรคหัวใจชาวอังกฤษนะครับ ที่เขาเคยกล่าวทำนองว่า ถ้าอาหารคือยา แล้วแพทย์เนี่ยเข้าใจเรื่องโภชนาการดีพอแล้วหรือยัง ซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่าความรู้ด้านโภชนาการเนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็ควรจะต้องมีการบูรณาการเข้ากับการรักษาทางการแพทย์ให้มากขึ้นไปอีกครับ
สรุปแล้วการคุยของเราในวันนี้เหมือนเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับคำว่าพลังงานไปเลยนะคะ จากที่เราเคยเข้าใจว่ามันคือแค่แคลอรี่ ตอนนี้กลายเป็นว่ามันคือแคลอรี่บวกกับคุณภาพสารอาหารทำให้เข้าใจว่า energy imbalance เนี่ยมันเกิดจากการที่เรากินคาร์บโปรตีนไขมัน ซี พี เอฟ ที่อาจจะไม่เหมาะกับตัวเราเอง และแนวทางการดูแลสุขภาพก็อาจจะต้องแตกต่างกันไปด้วย ขึ้นอยู่กับว่ารากปัญหาจริง ๆ มันมาจากความไม่สมดุลของแคลอรี่ หรือว่าสารอาหารกันแน่
ครับผม แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อยอดจริง ๆ หลังจากที่เราได้เห็นข้อมูลชุดนี้ก็คือว่า ถ้าเราลองปรับมุมมองเรื่องพลังงาน ให้มันครอบคลุมทั้งแคลอรี่ และคุณภาพสารอาหารแบบ แอล ซี เอช เอฟ แบบนี้แล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเลือกกิน วิธีที่เราดูแลสุขภาพของเราไปมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มันอาจจะทำให้เราเข้าใจสัญญาณต่างๆ ที่ร่างกายส่งออกมาได้ลึกซึ้งขึ้นด้วยหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมากครับ